วันนี้เราพบกับสิ่งมีชีวิตที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เป็นหินที่ถูกกัดเซาะเป็นหินที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีจากน้ำทะเลที่เคยมีอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันเหี่ยวแห้งลงจนเหลือแค่นี้แล้ว
คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
จากที่มันครอบคลุมพื้นที่ถึง สี่พัน ไมล์ทำให้แม่น้ำอเมซอนไหลผ่านพื้นที่ต่างๆ ตั้งแต่เทือกเขาเปรูเบียน แอนดีส ประเทศโคลัมเบีย จนถึงประเทศบราซิล
ให้ตายทุกคนตอนนี้เราอยู่ทวีปแอฟริกาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของภาคอีสาน วันนี้เราพบกับสิ่งมีชีวิตที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เราเดินมาเจอกับหินที่ถูกกัดเซาะเป็นหินที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีจากน้ำทะเลที่เคยมีอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันเหี่ยวแห้งลงจนเหลือแค่นี้แล้ว ตอนนี้เป็นพื้นที่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ตารางวาหินนี้เป็นหินที่ถูกกัดเซาะตอนนั้นน่าจะเป็นทะเลสาบ ในทวีปนี้อาจจะมีพวกปลาอเมซอนปลาอะไรเต็มไปหมดแต่ตอนนี้มันแห้งแล้งแล้วไม่เหลืออะไรเลย คือวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมชม พื้นที่ที่แบบ มีความอุดมสมบูรณ์สูงที่สุดในทวีป แอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือของภาคอีสานเราก็ไปดูกันต่อเลยว่าทวีปเรานี่มันจะมีอะไรบ้างต่อไปนะฮะก็เดินทางกันต่ออีก แปดหมื่นสี่พัน ไมล์ เราต้องมีมาม่าเพื่อจะประทังชีวิตของเราไปด้วย เพราะในทวีปนี้ผู้ที่มีชีวิต ที่แข็งแกร่งที่สุดจะอยู่รอดเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างฮะทุกคน ตายเถอะนี่มันคือต้น ฟังดีนะฮะทุกคนนี่มันคือต้นยูคา นี่คือต้นยูคานะฮะทุกคนนี่คือต้นยูคาที่มีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะทุกคนนี่เป็นต้นยูคาที่มีชีวิตรอดมาได้จากอากาศที่ร้อนจัดนะทุกคนตอนนี้เป็นต้นยูคาที่มีใบสีเขียวนี่บ่งบอกให้รู้ถึงว่าอากาศตอนนี้สมบูรณ์อุณหภูมิต่ำตอนนี้เป็นอากาศตอนประมาณ น่าจะใกล้ค่ำนะครับผม สำหรับต้นยูคานี่ประโยชน์ของมันก็ให้ออกซิเจนโอเคครับทุกคน ต่อไปเลยครับทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมนะครับผม อาหารต้องมาก่อน ให้ตายทุกคน ตอนนี้เราพบอะไรบางอย่าง นี่มันคือ โอ้โห นี่มันคือกิ่งไม้ที่โดนสายฟ้าผ่าลงมาจากความร้อนสูง แปดหมื่นสี่พัน เซลเซียส ทุกคนดูเลยกิ่งไม้ของเรามันแตกหักออก อย่างเห็นได้ชัดว่า ความร้อนจากสายฟ้าที่ผ่าลงมาประมาณ แปด พัน ชั่วโมงก่อนหน้านี้ต้นไม้ต้นนี้ยังมีต้นที่ยืนต้นได้ปกติตอนนี้มันถูกผ่าลงมาจนมันเหลือแค่นี้และมีสิ่งมีชีวิตติดอยู่ตามต้นไม้เพราะอยู่อาศัยเกาะอยู่มันคือมดคันไฟเป็นมดสายพันธุ์ที่แบบว่าอยู่รอดในอากาศที่ร้อนจัด แปดพัน องศาเซลเซียสได้ตอนนี้เราก็มาพบสิ่งมีชีวิตหลายอย่างเลยนี่คือไม้ที่ถูกฟ้าผ่าลงนะทุกคนอยากให้ทุกคนระวังด้วยในตอนนี้นะเอากันต่อเลยทุกคนเรามาดูทางนี้กันต่อเลยทุกคน ตายสิทุกคนป่านี้มันช่างอุดมสมบูรณ์มากเลยเป็นป่าที่มีอายุมากกว่าประมาณ หนึ่งพันแปด ร้อย ปีที่ผ่านมาในป่านี้อาจจะมีสัตว์ร้ายที่เยอะแยะเต็มไปหมดเราสังเกตจาก รอยข้างล่างได้สังเกตดีๆนะทุกคน ตรงที่มีหิน แนะนำบ่งบอกว่าหินตรงนี้น่าจะมีสัตว์เลื้อยคลานที่เลื้อยมาในแนวนี้นะทุกคนและมันเลื้อยเข้าไปในพุ่มนี้อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานอาจเป็นงูอนาคอนดาหรืออะไรบางอย่างก็ได้อยากให้ทุกคนเข้าป่าต้องพกอาวุธที่ป้องกันตัวเองได้สำหรับ นี่เป็นต้นไม้พันธุ์ พันธุ์ออกัสนิวตันนะทุกคนนี่เป็นต้นไม้พันธุ์ออกัสนิวตันนะทุกคนกินไม่ได้นะทุกคนถ้าใครกินเข้าไปอาจจะตายหรือทำให้กระแสเลือดลมฉีดหัวใจหยุดเต้นกระทันหันหรือไม่เต้นเลยก็ได้นะทุกคนอยากให้ทุกคนระวังต้นไม้นี้มีประโยชน์ยังไงบ้างเราสามารถเด็ดออกมาแบบนี้นะทุกคนแล้วสามารถเอาใส่หัวแบบนี้นะทุกคน เพื่อ เพื่อกันแดดได้นะทุกคนเราใส่แบบนี้เพื่อกันแดดทำให้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรทุกคนนี่นี่คือสัตว์สิ่งมีชีวิตนะทุกคนนี่คือสิ่งมีชีวิตที่โอ้โหไปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันชื่อว่า มันชื่อว่าหมานะทุกคนสุนัขนะทุกคนหรือเราจะเลือกสั้นๆนะครับหมานะทุกคนมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราสังเกตได้นะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับมันเป็นสัตว์ตัวนี้ไม่ดุร้ายนะผมเราต้องดูนิสัยมันถ้ามันสายหางบ่งบอกได้ว่ามันไม่ทำร้ายเรานะทุกคนแต่ถ้ามันทำหางงอๆขึ้นแล้วไม่สายบ่งบอกได้ว่ามันอาจจะทำร้ายเราได้อยากให้ทุกคนระวังตัวถ้าแบบนี้ถือว่ามันไม่ทำร้ายเรานะทุกคนโอเคทุกคน เราจะเดินทางไป แปดหมื่นสี่พัน ไมล์เพื่อจะพาทุกคนชมดูในป่าทวีปแอฟริกาเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราทุกคน
การเดินทางของมันสร้างประโยชน์มหาศาล
โอ้ทุกคน เรามาพบเห็ด ออสเคลเดอฟรี เห็ดออสเคลเดอฟรีทุกคนโอ้มันเป็นเห็ดที่ออกได้จากต้นไม้ทุกคนคือมันจะหาได้ยากมากเห็ดนี้จะเหมือนไม้มากนะทุกคนเราจะถากให้ดู โอ้ทุกคนมันหลุดออกมาทุกคนดูสิทุกคน นี่นะทุกคนมันกินไม่ได้นะทุกคนมันเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดเบื่อนะทุกคนถ้าเรากินเข้าไปอาจจะเสียชีวิตหรือตายได้นะทุกคนนะทุกคน โปรดควรระวังนะทุกคนเห็ดนี่เป็นเห็ดที่อยู่รอดในอากาศที่ร้อนจัดและอากาศที่เย็นจัดและอากาศที่มีความ เย็นร้อนสูงนะทุกคนอยากให้ทุกคนระวังว่ามันกินไม่ได้นะทุกคนโอเคครับทิ้งเลยทุกคน โอ้ทุกคนนี่มันคือต้น นี่มันคือต้น ต้นที่แบบมีหนามออกแบบนี้นะทุกคนเราจะใช้ประโยชน์ของมันได้ทุกคนเราจะตัดเอายาหนามมันได้นะทุกคนเนี่ยของเราเนี่ยทุกคนไม้นี้เราสามารถไปทำอะไรได้ทุกคน จิ้มแค้วได้ทุกคนอย่างนี้ทุกคนโอเคทุกคน นี่คือต้นไม้ที่อยู่ในสภาพอากาศที่เย็นจัดร้อนจัดและ สภาพอากาศยังไงก็อยู่ได้นะทุกคนนะครับทุกคนนะครับทุกคนแล้วก็ไปต่อเลยครับทุกคน เอานะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาจนถึงเวลาที่ค่ำ ถ้าเราไม่รีบกลับอาจจะโดนสัตว์ร้ายหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างในป่าลึกนี้เอาชีวิตเราไปได้เพราะเรามามีอาวุธหรือ อะไรที่ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเอาเป็นว่าวันหน้าเราจะพาทุกคนเข้าไปดูชมในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีสิ่งมีชีวิตที่อันตรายอาจถึงตายได้ถ้าคุณไม่มีความรู้สูงสำหรับวันนี้เราจะกลับค่ายพักผ่อนสำหรับวันหน้าเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรอีก ช่างต้นแบกึก